ท่านผู้ชมคะประชาชนในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เกือบ 23,000 ครัวเรือนนะคะไม่มีปัญหาเรื่องไฟตกแล้วค่ะและถ้าเกิดปัญหาไฟดับก็ดับไม่เกิน 5 นาทีไฟก็มาเป็นปกติค่ะนี่ค่ะเพราะว่ามีเจ้าระบบกักเก็บพลังงาน Battery Energy Storage System หรือว่า BESS ขนาด 4.13 เมกะวัตต์อาวเป็นเสมือน power bank ขนาดใหญ่ช่วยเก็บกระแสไฟฟ้าไว้ค่ะพอไฟดับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นี้ก็จะจ่ายไฟเข้าระบบได้ทันทีค่ะซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะลงทุนติดตั้ง BESS นะคะที่อำเภอพร้าวเพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าค่ะ
อดีตที่ผ่านมาไฟค่อนข้างจะมีปัญหา เพราะว่าเราต้องรับกระแสไฟจากแม่แตง จากสันทรายหรือจากเวียงป่าเป้า หรือจากเชียงดาว หลังจากได้แบตเตอรี่สถานีเก็บกักนี่มาเนี่ยดีขึ้นเวลาดับไม่นานไม่เกิน 5 นาทีแต่ก่อนดับนาน ดับบางทีเป็นครึ่งคืน บางทีทั้งคืน หลังจากมีสถานีเก็บกักเนี่ยดีขึ้นมากเลย แล้วการไฟฟ้าเนี่ยทางผู้จัดการและทีมงานเนี่ยพอมีปัญหาเขาจะรีบออกไปแก้ไข นี่คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตอำเภอพร้าวได้รับประโยชน์จากการไฟฟ้าอำเภอพร้าวดีครับ
โหดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าโดยสภาพพื้นที่ของพร้าวเนี่ยนะคะ 100% เนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแล้วก็มีหุบเขาล้อมรอบ ทีนี้พื้นที่เนี่ยเราอยู่ปลายสายนะคะ ก็คือไฟฟ้าเนี่ยส่งมาจากหลาย ๆอำเภอประมาณ 4 อำเภอที่ส่งมานะคะ ทีนี้ปัญหาไฟตกไฟดับเนี่ยเกิดขึ้นมาตลอด แต่พอมีสถานีกักเก็บพลังงานตรงนี้นะคะ มันจะช่วยตอบโจทย์ในการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้ามาในระบบทำให้ปัญหาไฟตกไม่มีแน่นอนนะคะ โดยสถานีนี้จะครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 80% ของพื้นที่อำเภอพร้าวทั้งหมด ต้องขอบพระคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ แล้วก็มีความห่วงใย แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเศรษฐกิจของอำเภอพร้าวเนี่ยดีขึ้นอีกแน่นอน แล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์อะไรทั้งหลายนี่ก็ไม่เสียหายบ่อยแล้วนะโดยเฉพาะในเขตตำบลเวียงทุ่งหลวงคือใกล้เคียงที่สุดเนี่ยก็มีร้านค้ามีตู้แช่อะไรเยอะ เมื่อก่อนนี้ ทางร้านค้าตู้แช่ทั้งหลายเนี่ยเดือดร้อนเพราะว่าไฟตกนะตอนนี้ก็ดีขึ้นไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าที่เขาเตรียมจำหน่าย แล้วก็ในส่วนของทางวัดนี่ไม่มีปัญหาอะไร ชาวบ้านบอกว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก ชาวบ้านก็ได้รับการบริการจากการแก้ไขมีแบตเตอรี่สำรองในของอำเภอพร้าวนะ
ปัญหาการจ่ายไฟในพื้นที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็คืออำเภอพร้าวตั้งอยู่ปลายสายนะไม่ว่าจะจ่ายจากเชียงใหม่จ่ายจากอำเภอที่ใกล้เคียงพร้าวเนี่ยระยะทางใกล้ที่สุดก็ประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับจ่ายจุดอื่นก็ประมาณ 90 กิโลเมตรจะเห็นว่าหากเกิดกระแสไฟฟ้าขัดข้องเกิดขึ้นหรือการแก้ปัญหาของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเคลียร์ไลน์นำระบบกลับคืนสู่การจ่ายไฟปกติก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
ค่ะ
นั่นคือปัญหาของพร้าวครับที่อยู่ปลายสาย
คือพอผ่านป่าผ่านเขามาเนี่ยพอมีพายุมากิ่งไม้หัก สายไฟขาด ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้เวลาซ่อมนานไหมคะ
ใช้เวลาซ่อมนานระยะทางในการจ่ายไฟเข้าที่อำเภอพร้าวเนี่ยสั้นที่สุดนี่60 กิโล 60 กิโลในการวิ่งแต่ละทีถ้าหากเสาล้มอะไรต่างๆเหล่านี้การขนย้ายอุปกรณ์ในการซ่อมแซมปรับปรุงระบบใช้เวลาพอสมควรปัญหาดังกล่าวเนี่ยการไฟฟ้าก็มีแผนงานโครงการที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาทั้งเฉพาะหน้าและระยะยาวให้กับอำเภอพร้าวนะครับ
การแก้ปัญหาณวันนี้คืออะไรบ้างคะ
ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แก้ปัญหาโดยนำระบบ BESS นะครับ Battery Energy Storage System เนี่ยมาติดตั้งที่อำเภอพร้าวติดตั้งภายในบริเวณสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพร้าวขนาดที่ติดตั้งอยู่ที่ประมาณ 4 เมกะวัตต์ฮาวนะครับซึ่งการลงทุนของการติดตั้งที่นี่เนี่ยก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
80 ล้านบาทซึ่งจะเห็นว่าการลงทุนในการติดตั้งแบตเตอรี่เนี่ยเพื่อการแก้ปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องในพื้นที่อำเภอพร้าวนั่นเองครับ
80 ล้านบาทกับการลงทุนตรงนี้เนี่ยเพื่อความมั่นคงระบบพลังงานถ้ามองเรื่องตัวเงินคุ้มค่าไหม
ถ้ามองถึงตัวเงิน 80 ล้านบาทเพื่อแก้ปัญหาผู้ใช้ไฟ ประมาณ 20,000 กว่ารายในอำเภอพร้าวเนี่ยถ้าเป็นรูปของตัวเงินผลตอบแทนต่างๆนี่อาจจะไม่คุ้มค่าถ้ามองในส่วนของเศรษฐกิจชาวบ้านเนี่ยจะมีความคุ้มค่าสำหรับพื้นที่ของอำเภอพร้าวกับผู้ใช้ไฟ 20,000 กว่ารายเพราะเศรษฐกิจฐานล่างเนี่ยความต้องการความมั่นคงในการจ่ายไฟการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าต้องไฟต้องไม่ตกไม่ดับและที่สำคัญที่สุดมีไฟฟ้าใช้อย่างต่อเนื่องความสำคัญของการจ่ายไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องเนี่ยนั่นคือความมั่นใจของผู้ใช้ไฟฟ้า
คือในเชิงเศรษฐกิจในเชิงคุณภาพชีวิตของประชาชนนั่นคือความคุ้มค่าเลย
ครับผม
ตอนนี้วันนี้มีแบตเตอรี่นะคะแต่ว่าในอนาคตมันจะมีแบบ station หรือว่าสถานีของตัวเองไหมคะที่พร้าวเนี้ย
ในอนาคตเป็นแผนงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอยู่แล้วฮะถ้าหากว่าการจ่ายไฟระยะทางยาวๆที่เกินกว่า 30-40 กิโลเมตรเนี่ยในพื้นที่ที่สำคัญไฟฟ้าจะต้องมีก่อสร้างสถานีเป็นช่วงๆไป
เห็นว่าที่พร้าวนี่ก็จะมีด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีแผนครับผม
วันนี้หมดเวลาของ Smart Energy แล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะและฝากกดติดตาม TikTok สร้อยฟ้าพลังงานด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ